โอ้ นี่เป็นทรายเนาะ โอ้ มันเป็นน้ำมันมันมันบ่คักปานใดเนาะ โอ้พี่น้องเอ้ยเขามีน้ำนี่ได้เนาะมีน้ำมีในเด้อ
ว่าเฮ็ดเด้อเฮ็ดตูบเด้อ
เออ
ได้ไหมนี่
เนาะเฮ็ดตูบไว้นี่เนาะ
เออ
เฮ็ดตูบพอได้พักเช่าก่อนแบบนี้ สิก็
ได้ เอาเอาหญ้าแล้วบ่มุง
พอได้นั่งได้หยังเนาะ
ว่ามีมีบ่หญ้าหญ้าอยู่สวนมันน่ะ
บ่มีแล้วอันหยามันจะ
เขาบ่อยากออกไปเด้มันไกลมันกระเทินแล้ว
เอานั่นเด้
โอ้ยโดย กับทักทายสบายดีเด้อพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี เบิร์ดทุกคู่สู่คน อยู่ทางฝั่งลาวฝั่งไทยทางต่างประเทศเนาะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องของบ่าวจิต อุทุมพรคือเก่า มื้อนี้วันนี้เด้อพ่อแม่พี่น้องเนาะอ่าเป็น มื้อ อีกหนึ่งครอบครัวที่ว่า ได้รับข่าวดีจากทางผู้หลักผู้ใหญ่เพิ่น ก็คือ ช่างพุทธแล้วก็ผู้ช่วยพี่น้องเอ้ย น่าสิแม่น วางนี้เนาะนี่เนาะ วางนี่จนฮอดพุ่นเนาะพ่อพี่น้องเนาะ แล้วก็ยาวเหยียดไปเลยเบิ่งนี่ก็ได้ เดี๋ยวสิไปแสดงความยินดีนำเราแล้วก็ถ่ายบรรยากาศให้กับพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ได้เบิ่งได้ชมเนาะแล้วก็ต้องกราบขอบคุณขอบคุณผู้หลักผู้ใหญ่หลายๆที่ว่าฝากเงินมาทางบ่าวเวียง เป็นสะพานบุญให้ดำเนินการงานในเรื่องของทางสร้างพุทธเพิ่นพี่น้องเอ้ย เออดู แล้วบ่บัดนี้แล้วบ่ แล้วแล้วบ่ เอาสบายดีสบายดี เอาสบายดีสบายดี
นี่
เป็นจังได พอแล้วบ่
พอแล้ว
เป่าบ่เนี่ย
สี่สิบเมตร
สี่สิบเมตรพู
สี่สิบสามเมตรลืม สี่สิบสามมันวะ
สี่สิบสาม
สุดเสียมเรา
สุดเสียมแล้วเนาะ
เลย
โอ้น้ำสิไหลกูเก่าบ่เนาะ
แต่ว่ามันเป่ามังกร้
โอ ย
เป่ามังกร
แต่เพิ่นเอาอันนั้นบ่นี่
เป่า เป่าลม
เป่าบ่นี่ไปเดี๋ยวเบิ่งก่อนเด้อเบิ่งก่อนบ่เคยเห็นพี่น้องเอ้ย บ่เคยเห็นตอนเพิ่นเป่าเนาะ โอ้ นี่เด้ อันนี้นะจนกว่าน้ำใสมันสิออกมาบ่โอ้มันจะเป็นลม
เอาก็บอก
เอออันนี้มันยังเป็นน้ำขุ่นๆอยู่พี่น้องเอ้ยถ้าจนกว่าน้ำมันสิเป็นใสออกมาพุ่นเนาะ
สายลมพักกี่โอ้ย
เป็นอะไร
สายลมพัก
บ่โอ้
พ่อลมบ่แห้งอะสายลมมันพัก
เออสี่สิบกว่าเมตรบ่ซั่นพี่น้องเอ้ยเอาลองเบิ่งเนาะว่าสิเป็นจังไดตอนนี้ยังอยู่ในน้ำมันน่ะอันอยู่โอ้เรียบร้อยเนาะบัดนี้เนาะอืม
อาจจะนั่งไป
เบิดมือเบิดเว้นเนาะหาแต่น้ำใสอย่างเดียวบัดนี้
เราก็ต่อแล้ว
โอ้แต่ก็ยัดท่อลงบ่อืมท่อนี่มื้อนี้บ่ท่อนี่มือใหม่บ่เอาเอาท่อยุ่มลงนะ
นี่แล้ว
โอ้มื้อนี้เลย
แล้ว
โอ้
เราเบิ่งน้ำนี่จังแม่นก็ลงแล้ว
เอาเบิ่งก่อนซั่นพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี โอ้เนาะผู้ช่วยเพิ่นนี่อ่าในเรื่องรถอันน่ะบุญของเพิ่นนี่เสียงบ่ดังเนาะถือว่าโอเคอยู่ได้พี่น้องเอ้ยเนาะอ่าเสียงบ่ดังพอได้อันน่ะอันนั้นอยู่เอาเบิ่งเบิ่งส้มไปน้ำกันพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี เท่าไหร่ก็นี่ก็นี่
เป็นราคาน่ะ
แม่นเป็นราคา
จักน้ำเงินนะ
โอ้เอาเอาเอาพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี อ่าว่ากันไปเนาะเพิ่นให้เดียวบ่จิตเองสิถามเบิ่งทางเบาเวียงเพิ่นเนาะว่าสิราคาอ่าเท่าใดก็ได้เนาะอ่าเดี๋ยวเฮาสิบ่บ่สร้างได้เรื่องที่แบบว่าบ่จิตเอ้ยเนาะถามเบิ่งเพิ่นดูว่าซั่นเอ่อสิตกอยู่ในราคาประมาณเท่าใดว่าซั่นหั่นน่ะพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเอ่ออันนี้คืออยู่อยู่ในขั้นตอนของการอันน่ะไล่ลมยมเฮิงเติบบ่เพื่อสิได้นี่โอ้
ได้ง่ายเลยเออ
เฮิงเติบ
ใส่เป็นจักรยานใส่ไว้มันปวดบ้านไป
โอ้มันขึ้นอยู่กับน้ำเนาะโอ้เอามันบ่ได้ออกมาจั่วจั่วจั่วสิบ่น้ำนี่บ่ได้ออกบ่บ่บ่
ออกมาแบบทีนแล้วนะ
มีแต่มาขี้หินบ่นี่น่ะแม่นสิบ่พี่น้อง โอ้ นี่เป็นไส้เนาะ โอ้ มันเป็นน้ำมันมันมันบ่คักปานใดเนาะ โอ้พี่น้องเอ้ย ยังยังหึงอยู่ ยังหึงอยู่เพื่อสีได้เนาะ อ่าเด้อ เอา เบิ่งซุ่มไปน้ำกันพ่อแม่พี่น้องเอ้ย ว่าสิเป็นจังใดเนาะ คือตอนนี้ก็ได้ถ่ายบรรยากาศให้กับพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ได้เบิ่งได้ชม ยังบ่ทันได้อันน่ะ ฮอดน้ำใสเด้อพ่อแม่พี่น้องเด้อ อ่ายังบ่ทันได้ถึงเวลาเนาะ อ่าเด้อ
แค่ได้ช่องห้า โอ้ยเดี๋ยวสิได้ใจเด้ว่ะ
ยังบ่จักเนาะว่าสิใส่ตอนใดเนาะ โอ้
เรื่อยนะนะ
อืม หึงบ่บ่เวียง จากจากแตะเก่าหึงอยู่บ่
มันก็เป็นบางบ่อเลยว่าจิ
บางบ่บ่
แม่น
อืม
บางบ่อก็รถบางบ่อก็บ่รถ
อ๋อเด้อ เพิ่นเจาะ เจาะน้ำอยู่นี่พี่น้องเอ้ยเจาะน้ำอยู่แจ โอ้คันว่ามีเงินมีคำเฮ็ดเฮือนนี่สิเฮ็ดทางโซนไหนนี่ พุ่นบ่ ปลายหัวพุ่นบ่หรือว่าแถวนี้แถวกลาง เอ่อ
เดี๋ยวนี้ก็เป็นสวนผักแล้วเกิด
แถวนี้เนาะ ช่วงซีเมนต์สวนผักอยู่ติ หักน้ำอ่างในแถวนี้เนาะ พอยามฝนนะเนาะ อ่า พอยามฝนน้ำอ่างแล้วพี่น้องเอ้ยทางนี้ เออตัว
น้ำไหลออกมาแต่ไหหน้าเขาดิ
แม่นบ่
ให้หน้าพี่ดิ
น้ำไหลร่วงออกจากไหนาเลยเนาะ โอ้ตัว มันเป็นไหนาเด้พี่น้องเอ้ยนี่ก็ได้เนาะ เอ่อบัดนี้นะน้ำนี่สิไหลไปเลื่อนตรงนั้นบัดนี้ ถ้าว่าบ่เพราะว่าน้ำจะมันไหลไปสั้นเนาะ มันบ่มีแนวขันแน่เนาะ
ไหลมาพูดเลยลงพี่เลยเนาะ
แม่น ไหลพูดแล้วก็ลอยพี่แล้วบัดนี้บ้าน อ่าเลื่อนของทางอันน่ะ ช่างพุทธเนาะ อ่าอ่างเบิดได้แถวนี้ มันก็ต้องได้มาหาบอนต่ำพี่ได้บัดนี้เนาะ อ่า
โอ้ยมีคนกันไรอังที่แล้วเนาะ
อืม ต้องคูณแน่เนาะ หักขี้ดินเพิ่นนี่คักแต่มันแน่นคักเนาะ อ่าดินนี่แน่นคักพี่น้องเอ้ย อ่าเด้อ เอาเบิ่ง เบิ่งชมไปน้ำกันพ่อแม่พี่น้องเอ้ย อืมว่าสิได้ถ่ายอันน่ะ เห็นน้ำใสๆให้พ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี เบิ่งนี่บ่ส่งชับเนาะ
ได้ อ่าเพิ่นยังว่ายังสิเฮ็ดอยู่ทำใจเพิ่นว่า
ยังสิเห็นอยู่บ่ เออ โจ เบิดมือเบิดเว้นเพิ่นกันเนาะ
นั่นแหละ
อ่าทางไปเบิดมือเบิดเว้น
เออใจใหญ่เลย
แม่น
เข้าได้บ่
บ่ได้ก็มือมือละงานนะ
แม่
มือละงาน ท่านที่เป็นมือละ อ่าสองงานสามงานนี่บ่ได้ได้พี่น้องเอ้ยเก่งโพดแล้วน่ะเนาะ
ต่อไปบ่ได้แล้ว
แม่นแม่น
ก็มียังแล้ว
เอาเบิ่งเบิ่ง เบิ่งชมไปน้ำกันเด้อพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี เด้อ จังม่วงมาเวียงสิเมื่อเจ้า
แล้วเนี่ยเพิ่นได้แล้ว
เอ่อญาติ
เมื่อน่ะบ่
แล้วไปรักสามสิบห้าผู้ ไปเอาเนื้อหมูก่อน <laughs> ไปเอาสิ้นหมูมาอีกก่อน
เลย
เออ
เบียด เบิ่งจอน้ำแล้วก่อน
เออ
เพิ่นก็แล้วเนาะ
แม่นแม่น แล้วเดี๋ยวมื้อสิมาหยุ่มน้ำเด้อ เดี๋ยวมื้อสิมาหยุ่มเบิ่งน้ำกัน <laughs> แม่นพิสูจน์เบิ่งดิ แล้วก็ยังบ่ได้กล้ากำลังตีฉันได้ว่าถ้าเฮาใส่ได้แล้วมันสิ อ่าน้ำเฮาสิเพียงพอหรือบ่เนาะ เพราะว่าซองดังได้น้องดาวกับน้องอนาจ้อยนี่ บ่พอพี่น้องเอ้ย ส่วนน้องไม้นี่ก็พังเบิ่งเนาะถ้าหากว่าเพิ่นมี อันน่ะ ใดนี่จักสิกุ้มบ่กุ้มและ ส่วนบ้านน้องชลานี่บ่ต้องเป็นห่วงเนาะ แม่นส่วน บ้านน้องเสือทองนี่ยังพี่น้องเนาะยังบ่ทันมี อ่าจักชี จักชีอันน่ะได้อยู่เมืองใดแล้วพี่น้องเอ้ยอ่า เป็นเมื่อใดก็เอาฟังเบิ่งตามสถานการณ์พี่น้องเอ้ย อ่าเด้อ คนผู้ช่วยเนาะ ชื่อหยังกันน่ะ อืม
เด้อเด้อเด้อ เด้อมาเป็นได้นะ
บ่ มีของต้อนบ่จิตอยู่บ่จักนับบ่จิตนํอยู่บ่นี่เนาะ ครบอยู่บ่จักนี่ครบบ่หรือบ่บ่ครบ
เจ้าวันก่อนอย่าลืมเด้อ อย่าลืมแล้วบ่ลืมแล้ว
อย่าแลเอ้ย บ่ครบก็บ่เป็นหยัง บ่ครบก็บ่เป็นหยังว่ะ
บ่เป็นหยังบ่ก่อน
อ่า <laughs> สวัสดีสวัสดี
เป็นยัง
บ่เป็นหยังบ่เป็นหยัง
เกรงใจบ่
อ่า เอาเอา ดีใจน้ำแล้วมื้อนี้เนาะ อ่าห่มเย็นซุ่มเย็นแล้วบาดนี้มีน้ำมีในเลย แม่น ถือว่า เบิ่งไปน้ำกันพ่อแม่พี่น้องเอ้ย
ลงมา
อ่าเอ้าเราเอานี่บ่เราน่ะ
แต่
เออ
นั่นบ่ได้บ่ เรียบร้อยก็กินบ่ได้บ่ลุง
เรียบร้อยก็กินบ่ได้เนาะ
แล้วมากินได้บ่ได้
คุณ ทางสร้างพุทธเนาะอย่าลืมว่าน่ะสามีเจ้าของน้ำเด้อ
แล้วสามีต้อง
เออสามีบ่ต้องกินเนาะพุ่นต้องลาเพิ่น หาเบิ่งเด้อเบิ่งเด้อ
โย่
อ้าว เอาเอาเอา
เออได้
โอ้พวงออกมาใช้มาป่าได้เนี่ย
ไปพี่น้องเอ้ย
กวางมั้นี่
แบ่งปันกันไป
โอ้
อ่าเฮาบ่ถามก่อนเพิ่นพ่อบ่ให้เพิ่นก่อนก็ได้ไป
ยังบ่แดง
ให้เพิ่นก่อนก็ได้เข้ามาบ่ครบจังเอามาให้เฮาก็ได้เข้ามาพ่อจังให้เฮาก็ได้
เอารถ ได้บ่ บ่ได้งัวแล่นออกมาน่ะบ่กวง
ให้เฮาบ่ตัวนี้โอเค
เอาคักแน่รถ
อ่าขอบคุณขอบใจหลายๆ
มันเอิ้นว่าโอ้ยข่อยถึกแล้วห้าพันข่อยถึกแล้วหกพันบ่ได้เลย
หวงเลย
บ่เอารถใช่ตอน
เดี๋ยวพวงเดี๋ยวพวงตองตองหาที่ตัว
แน่เพิ่นสิซื้อเลขกวางนะ
เจ้าชื่อได้หยัง
เพิ่นสิซื้อเลขกวางเพิ่นว่า
เด็กพวง
เด็กกวาง
เพิ่นเคยถือ สองงวดแล้ว
เด็กพวงเด็กพวง
ห่วยเฮาสิเอาน้ำเด้อชาเด้อ เด็กกวางนี่เด็กมันก็มีเนาะเด็กกวางเนาะ
มีได้
เด็กกวาง เอา สลองก่อนเนาะสลองก่อนมา
พวงพวงกับหอย
ฮะ
กวางกับหอยเนาะ
พวงกับหอย
เออ
พวงกับซัก หอยหอยเลยศูนย์สองพวงเลยสามสี่
เงาะ กวางเด็กกวางกับหอย อ่าเนาะ โอเคโอเคสเนาะ
ได้ยินแล้วบ่เพิ่นว่ากวางกับหอยเพิ่นว่า
เออ
กวางกับหอยชื่อเลขเพิ่นว่า
ใช่อันนี้ก็ยังไปติดเพิ่น
เอาเพิ่นเอาแล้ว
เออ
เออดีแล้วเพิ่นให้ติดเนาะ
ติดบ่ติดน้องที่บัตรถึก
ก็ฉันก็ฉันเพิ่นชื่อแล้วคันมาชื่อสิมาแบ่งกันเนาะ
อ่า
ให้ลุงแล้วชื่อชื่อแล้วก็
เพิ่นแนะนำชื่อ
เออพี่น้องเอ้ยเอาเอาเบิ่งไปนำกันฉันเนาะ
แบ่งกัน
ได้บ่ ปองหาที่ปัดบ่
เออ
เวียงได้ยินอยู่บ่ว่าเวียงกวางกวางอ่ะ
เออ
มันบ่คือกบได้
เออ
บอกคนชื่อกบว่าบ่ชื่อน่ะ โอ้ยเตงจงใจได้กินน้ำบ่เวียงแล้วมื้อนี้เพิ่นเตรียมเลี้ยงกบแล้วอ่ะ
กินนะ
เออ
มีเลขในใจแล้วมื้อนี้
มีแล้วบ่
นะมีเล็กในใจ
มีแล้ว
เนี่ยมีในใจเช็ด
เอาบ่เข้ากันซับบาด
อ่ำผู้เดียวมาได้เด้อ
บ่เข้ากัน
โอ้
อ่ำกินผู้เดียวอ่ะ
ยบัดนี้เนาะ ในใจแล้ว
ย่าแหละนี่ เมื่อตามเนี่ยมันยังก็ได้
เนาะ
มองจักเทื่อ
โอ้ ค่อยแหละบ่จักแหน่ค่อย
บ่เข้าบ่เข้ากันซับ ต้องก็เล่นในใจ
อ๋อ
ไปคนละทางเลย
โอ้ ไม่ได้บัด
ว้าวแหน่คนอยากได้เงินเนาะพี่น้องเนาะ
มันมีเลยเนาะ
หากบ่ได้พี่น้องเอ้ย
ในใจอะไรดิ อ่า อืม
แต่ว่ามื้อนี้นะฮู้แล้วว่าไผถึกเลขมื้อนี้นะ เด้นี่ ช่างพุทธกับผู้ช่วยนี่แหละมื้อนี้เนาะ
เออนั่นแหละ มันเรียกเรียกเขาเด้
ถึงรางวัลผู้นี้นี่ แม่น
เดี๋ยวนี้แล้วฉันอ่ะ จะเบิ่งฉัน
อ่ารางวัลผู้นี้นี่ได้นี่เนาะ รางวัลคนขยัน
ก็ดีใจน้ำเนาะ
แม่น รางวัลคนขยันพ่อแม่พี่น้องเอ้ย เราผู้ใหญ่มันคิดเห็นเนาะมันอยากให้ ได้อันนี้คือ
เพื่อน อ่า พวกนั่นกันกันเจาะอยู่ ลูกค้าเนี่ยยังจนเติมเนาะ ครับ
ไหน
พวกเราจะต้อง
เอา เห็นด้วย
หมดเลยน้อง
ครับ
เฮาเป่าเฮิงนี่ย้อนย้อนเฮาเจ้าดึกบ่
แม่
เปล่าให้น้ำใสบ่
แม่
เอาน้ำใสเนี่ย
เพราะว่าน้ำน้ำแต่มันก็ลงไปอยู่จาก
ไอ้น้ำมันใช้อยู่พื้นบ่ได้มันต่อเนื่องกัน
สี่สิบเมตรเนาะมันก็เป่าเอาฝุ่นกี่ดินมันขึ้นมานะตะกอนนะนะ
แม่
สี่สิบเมตรนี่ฮอดใช้ ฮอดจะบ่เฮือนน้องใหม่
แม่นแล้ว
กลัวบ่
น่าจะกลัวอะไรนี่นี่
ว่า
ประมาณนี้นะ
ไปช่วย
ช่วงนี้ประมาณนี้นะ
ชงบ่
ว่าแล้วบ่เจ้าน่ะ
มาดัง
ไล่ไล่ไว้เลย
ประมาณเนาะ
ๆมามามาหาไง
เอาเจ็ดตัว
ห้าสิบนี่สิอยู่บ้านน้องจ้อยพุ่นไป
เออ
เอ๊ะจงไว้ให้อยู่
กาย
โอ้จงอยู่
กายอยู่กายกาย
เด้จงนี่นี่
นี่
เจ็ดเก้าเจ็ดตัวละสิบเจ็ด
ไกลบ่
ขอบใจขอบใจ อ่า
เรื่องไม้กาสิบเจ็ด เจ็ดสามสิบสี่
ไกลเนาะ
เก้าเจ็ดใส่เก้าเจ็ดใส่สิบเจ็ด เป็นอะไร
เอาเจ็ดสิบเจ็ด
โอ้ไกลอยู่ไหนน่ะ
วันนี้พี่วัดตรงไม้แหละ
พอดีเนาะพอดีเฮือนน้องใหม่
ว่าที่ทำนี่สิบ่มีน้ำเนาะ
เนาะอะไรไว้หน่อย
เลิกเติมหนึ่งได้เนาะ
เขาบอก เขาบอกจะจ้อยโค้งเลย
นะ
มันจะได้
จะลงได้
เอา มันเจ้ามันบ่มีน้ำน้ำบ่มีน้ำ
ยายมันบ่มีน้ำเนาะ
จอยโจ๊กโค้งลงใส่รองเท้า
เออ
อ่ะมีอยู่หันเนาะ
เออ เจ้าโค้งลงใส่รองเท้าไหลมาเลยมัน
ยังน้ำพูดบ่ เดี๋ยวเอาเป็นอย่างพูด
จะซื้ออันเท่าไรเอ่ยนี่
เจ็ดพัน
เขาเสียมาขายก่อน
กินอะไร
มาพอกินอยู่เนาะ
เออพอกินอยู่ แต่บ่ลืมกันก็ตัวสิบค่ะ
อัน อันนี้วะอันนี้ยังก็ อันนี้มุนอันนี้มุน อืมตา
แบ่งกัน แบ่งกันนะ
เล่นกันบ่ ผู้นี้ไปให้ลูกต่อผู้นี้
เนาะ พอจะป่วยหน้าเลยเนาะ
อะไรไปอยู่
โอ้
ทำทำน้ำผลนี้ลายกูนี้
ฮะ
นี่มันดินมันแห้งได้ ทำน้ำผลดินมันชุ่มแห้งลายกูนี้เนาะ
แม่แหละ
น้ำ
ลงไปน้องดาวเนาะคุณก็ยังมีน้ำไม่ได้เลยมีก็ต่อมีเนาะว่าอยู่
น้ำมีแหละ
มีแล้ว
เนี่ยค่อย
คุณมีน้ำ
ค่อยลง
ว่าแล้ว
ฮะ
ค่อยบ่อยากบ่อยากลงนะบ่เวียงอ่ะลงไปลงไป
เมื่อไหร่มานี่ฮะ
เออลงต่อน่ะ
มีน้ำเลย
มีเด้
อ้าว
ว้าวมีน้ำ
มีน้ำ
ฮะ
น้ำไม่ใช่
ฮะเนี่ยนะบ่เวียง
โน่ลง
น้ำน้ำ
ถ้าเพิ่งเจ้าไปชอบมึงโนดมือได้รอบจอกยามผู้
เออ จองมึงรอด
อ้าวว้าวแล้วบ่บ่แท้เนาะ
มีน้ำได้เฮือนน้องดาว
น้ำน้ำอาบลงแล้ว
เออ
บ่
บ่ยังบ่ทันอาบเนาะบ่เวียง
บ่
ยังเนาะ
น้ำน้ำน้ำออกบ่อมันพุยพุยออกอยู่
บ่ อืมเอาบ่อีได
ก็
อ่า
เอาบ่เว้ย
น้ำออกบ่อว่าเราวัดเมืองเมื่อเช้านี่น้ำมันอยู่อยากอยู่พังนี่เห็นบ่เราว่าเพื่อนน้องจ้อยน้ำอยู่พังนี้เรา
แม่
เนาะ
อ่า
ต่อลงทางนี้ได้เนาะ
อ่า
เนาะช่างเป็นแท่นเนาะ
งานตอนพูดของน้ำ น้องดาวดิเนาะน้ำเต็ม ก็แม่นแหละจนได้เช้าเอาเนาะก็ยังบ่ทันโอ้คำมันนั่นน่ะโอ้ยเรื่องหวาน
สังเกตว่าคนคนเราคนมึงน้ำลงจ้อยเนาะ ผมมีหินทุบลงเลยไหน มาชวนเหยียบลงเลย
เนาะแต่ว่าน้ำเบื้องนี้เนาะ
แม่
นี่สิได้บ่ซะนี่เนาะ
อันนี้การ บอกคนเจาะใหม่ซะ
เออ
ว่าได้อยู่ห่างไหน เดี๋ยว
เดี๋ยวนั้นแหง
เอาคือตั้งน้ำใส่น้ำ
อ้าวไล่เด้
ไหลบ่
ไล่
วันนั้นเจ้าให้ค่อยเป่าคนมันมัน
อืม
เดี๋ยวเบิ่งหน้า มันเป่ายังแพงเลย
เรื่องเดิมเลยเนาะ
โอ้ยยัง
มันจะเป่าเองกับเองเนาะ
ไม่ใส่แห้งเลย
มีแต่ลมในข้างนอกในเนาะปุ่นๆออกมาบ่ ไปใส่ลมเลยเนาะ
มัน บ่ใหญ่บ่น้อยเนาะบ่จิ
แม่นแม่นพอดี
เป็นตะเพง
แม่น พอดีมาขาย
นี่ดูได้ผลแล้วอุดไหม
เอาละแม่จ้ะ
อ่าไปอูดูอีกแล้ว
มางานกันเลยเลยเนาะ
นั่ง โอ้ยให้ค่อยเช้านะกูว่า
เออไม่มาได้ไม่มันบ่ได้
บอกจึงติ๊กเรื่องผมหน้าเนาะ
เอาอยู่เชื่อ
ว่า
เรียกบ่เชื่อได้แบบนี้
อ่า
ไอ้ปูหนูมันไม่นะค่อยปบค่อยได้แหวงอย่า
เอาเอาพี่น้องเอ้ยมีแต่แนวนี้แหละเนาะมื้อนี้ก็ เอ้ยดีใจนำเด้อเด้อมื้อนี้เด้อเนาะดีใจนำเออแม่นแม่นขอบมุกขอบใจหลายๆเนาะน้ำ หวานๆแซ่บๆเปรี้ยวๆ
นำโพมาโต
เอ อ
มันบ่ยามบ่มีน้ำเด้
เนาะ
เอ้ยก็บ่มีเงินก็มาหา
เรื่องของเขา โตพูดน้องเองเนาะ
ติดน้ำเพิ่นแหละเนาะ
แม่น
เวลาบ่มีน้ำมาเฮ็ดจั่งใดบัด
<laughs>
โอ้ต้องมีแล้วเนาะ
โอ้มีน้ำมีในใช้แล้วก็เบิดเท่านั้นแหละ
แม่
แล
มัน
้
เอ่อ
วใช้ไปเอาแล้วเนาะ
มีแต่พุ่นแหล้วบัดนี้เนาะใกล้แล้วใกล้สิบ่ได้อ่าเข้าป่าเข้าดงแล้วเนาะ
แม่นแหละ
ขอให้มา นอนอยู่ที่ใหม่ไวๆเด้อเด้อเนาะ
สาธุ
แม่นหากยังไปอยู่เดี๋ยวนี้
ไปแล้ว
แล่นดูถึงแหละนี่เห็นน้ำ
เออ
ไป
ไม่มีได้ใจแล้วแล่นแหละคนน้อยจังมาทางไหนบัด
บ่
แม่นแหละ
โอ
ทีแรกก็เห็นมาเนี่ยมันเอาแล้วกูมาทางไหนเอ๊ะ
้ เฮามีน้ำนี่ได้เนาะมีน้ำมีในดอก
ว่าเห็นตูดว่าเห็นตูดว่า
โอ้
ได้ไหมเนี่ย
เนาะเฮ็ดตูบไว้นี่เนาะ
ปิดประตูเนาะ
เฮ็ดตูบพอได้พักเช้าก่อนแบบนี้ สิงอ
ได้
เอาเอา
ตูบก็ได้
บ่ได้นั่งได้หยังเนาะ
หญ้าแล้วบ่มุง ว่ามีมีบ่หญ้าหญ้าอยู่สวนมันน่ะ
เจ็บ ตัวมือได้
บ่มีแล้วอันหยามันก็
เฮาบ่อยากออกไปเด้มันไกลมันกระเทินแล้ว
เอานั่นเด้เอาก็ชอบปูนน่ะแล้ว
ตัดได้พวก เออชอบพูดยังมีอยู่ไหมเก็บไว้อยู่ชอบ
เออ
เฮ็ดมุงมุงแล้วก็
พูด
เดี๋ยวไปดูจับว่าจะได้มันพูดชะตาตัวเองนะก็แบบนี้
แม่ก็ไม้เศษนั่น
เออ
ว้าว
เอาเอาโอเคโอเคสันพี่น้องเอ้ยเอา
คือเนาะไอ้ไรมันมีใช่ไหม
วันบัดนี้แหละเดี๋ยวบ่จิตเองก็สิไปเอาสิ้นหมูก่อนพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี บัดนี้ก็ได้ สิได้ขอตัวจบคลิปก่อนมีแต่ว่าเป็นจังใดก็ค่อยเบิ่งค่อยชมค่อยให้กำลังใจนำกันเด้อพ่อแม่พี่น้องเด้อเนาะ ไปเอ้ยเอ้ย สบายดีเด้อสบายดีสบายดีมาสบายดีสบายดีเด้อโดยโดยโดย โดย